สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกับผมแล้วก็น้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีกับข้าวนะครับที่แบบหากินยากแล้วก็ยังไม่เคยกินนะผมก็ยังไม่เคยกินเลยต้มเป็ดปลาไหลนะครับผม
ใช่ ไม่เคยกินเหมือนกัน
วันนี้ต้มเป็ดปลาไหล1 กิโลนะครับผมตัวใหญ่ๆเลยนะคุณผู้ชมนะนี่นะ
<laughs> ต้มเปรตต้มเปรต
นี่
อุ้ยเปื่อยมากเลยอ่ะ
เปื่อยมากครับผม ดูจับให้ไม่ได้เลยโอ้โห
โอ้ย
จิ้มเลยงั้นนะ
ต้มเปรตใช่ไหมพี่เกม
ต้มเปรตครับผม
โอ้ยดูอุ้ย ดูแล้วแซ่บมากเลยอ่ะ
เนื้อมันหวานมากเลยอ่ะ
จักจะกินจะได้เดียว
ครบเลย
<laughs> มาเป็นตัวอย่างเงี้ย
หรือว่ามันเปื่อยเกินไป
โอ้หวานกว่าเนื้อปลานิลอีกเอาอร่อยเลย
หวานมาก วันนี้ผม ต้มใส่อันนี้คุณผู้ชม น้ำพริกเลยนะ
พริกแมงดาครับ
เม็กเมดานะครับผมสุดยอด
กลิ่นหอมมากเลยเนาะ
ใช่แล้วครับผม
ชอบเนื้อมันอะ
ลืมไป แล้วผมเก็บฟันอยู่กัดข้าวเหนียวเต็มแรงเลย
อุ้ยพี่เจมวันนี้สดกว่าวันนั้นไหม
อะไร
ปลา หวานเจี๊ยบเลยวันนี้
สดสิสั่งจัดการเองเลย
โอ้โห หวานมากคุณผู้ชม
กลับมาต้องมาจัดการต่ออีกคุณผู้ชมเขาจัดการไม่สลบ
ไปลองสดทำ
โทษเลย
กลิ่นแมงดาขึ้นเลย โอ้ย
ยางเปื่อย
สุดยอดเลยวันนี้
ป๊าด
โอ้มาทั้งตัว
มันปลานี่ก่อนปลาหลดปลาหลาด
ไม่เหมือนเลยครับเนื้อคอร์ฟิลเลย อันนั้นมันจะไม่หวานอย่างนี้
เหรอ
มันจะมันอย่างเดียวเลย
ตัวมันไม่ค่อยใหญ่คุณผู้ชมตัวประมาณนี้
แต่เนื้อเยอะนะ
นี่ หูใครยังไม่เคยชิมนี่ต้องชิมนะคุณผู้ชมปลาไหลต้มเป็ดปลาไหลครับ
รู้อย่างเงี้ย
นั่นแหละเขากินอย่างนั้นแหละ มันต้องนี้
กระดูกมันอ่อนมากเลย
กินเป็นละมันต้องกินแบบนี้
นั่นแหละ เห็นผมกินเมื่อกี้อ่ะ
ไปได้หน้ามา อร่อยไหม
อย่างนี้เลย
น้ำแมงดา
ผมเป็นคนที่ชอบน้ำพริกแมงดาอยู่แล้ว
ใช่พี่ก็ชอบพี่เลยเอามาใส่มันเข้มข้นดีไหม
กลิ่นขึ้นนะ
พริกมีหลายพริก ขี้หนูก็มี
อันนี้อะไร
ไส้มันเก็บไว้
ขมอ่ะ
คนอื่นเขากินได้
ขมปืดเลย
นั่นแหละของอร่อย
นี่เนี่ย
แซ่บคักขนาดนี้ ปลาไหล วันก่อนเรากินผัดปลาไหลเนาะ
ใช่ใช่
ผัดก็อร่อยมากเลย
มันดีที่มีน้ำไม่ซดละ ครับ รู้สึกว่าอันนี้จะแซ่บกว่าอันก่อนเลยนะ <laughs> เนาะ
แซ่บเด็ก
มันเผ็ดกว่ามันแซ่บกว่านะคุณผู้ชมนั่นแหละ
ใส่น้ำดิครับ นี่
อันนะ
น้ำต้มของเราเนี่ยคุณผู้ชมนี่เข้มข้นมากครับผมพริกแดงเดือดเลยครับเนี่ย
โอ้ย
ราดเข้าไปไม่ให้หนังมันแห้ง
ผมจิ้มเมื่อกี้นะคุณผู้ชมโอ้โหกลิ่นตีขึ้นจมูกเลยกินพริกอะ
ย้อยแล้ว ผ่านแล้วมันเล็ก
อุ้ยอุ้ยโอ้ยดูดิดูดิดูดิ
โอ้ย
เนี่ยเนื้อเนี่ย นี่
เป็นปลาที่กินง่ายมากเลย
ใช่ นี่พี่เกมทำงี้เฮ้ยเอาพันเอาพัน นี่
ข้าวหน้าปลาไหล <laughs>
ทำมุน
ผมก็ยังไม่หายเจ็บฟันเลยคุณผู้ชม3 วัน 4 วันแล้ว กรุณาอย่าซด อย่าซดแล้วสำลักแน่นอนมันแรง
แรงมาก นี่ไส้อันนี้คือไส้มันใช่ไหมดำๆนะ
คือมันบ่มีก้างแง่มอะเนาะมันกินง่าย
มีแค่กระดูกสันหลังอ่ะ
มันไม่ใช่ครับ คือสุดเลยอ่ะ
นี่คุณผู้ชมแล้วลูด สุดยอด
มันเปื่อยเกินไปเนาะ
ผมชอบกินอย่างนี้นะ
มันหลุดแล้ว
มันไม่ต้องมีความพยายามที่เราต้องแบบมานั่งแคะอันนี้ดูดคือดูดเลย
มันหลุดแล้วมันหลุดอ่ะ
ก็ดีนะไม่ใช่ฟันเจ็บอยู่อ่ะ <laughs> กินง่ายดีเนี่ยอร่อยด้วย
ตะบักไง ไส้มันจะขม ใครที่ชอบไส้นะ
นี่ มาเป็นชิ้น
แซ่บ ข้าวก็อยากกินฟันก็เจ็บ <laughs>
ไอ้ไส้มันออกมาพี่เกมแล้วน้ำมันออกขมนิดหน่อยนะ
ใช่ใช่
สุดยอดเลยเหมือนใส่ดีเลย
มันต้มปลานิลอ่ะ
ใช่ใช่
ปลานิล
มันต้องใส่ดีใส่อะไรไป
ใช่ มันต้มปลาเพี้ย มันจะขม
เรากินอย่างง่ายอ่ะดู <laughs> พันเลยคุณผู้ชม มาครับ
เนี่ย
กินข้าว
ข้าวก็ร้อนๆอีก
สุดยอด
สังเกตไหม
ครบเครื่องคุณผู้ชมวันนี้
เวลาเรากินข้าวหรือส้มตำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าข้าวมันร้อนๆอ่ะเรากินข้าวได้เยอะ
ใช่
สังเกตก่อน
มันรู้สึกยังไงครับผมชอบอ่ะ
มันอร่อยไงคุณผู้ชมข้าวมันแบบข้าวก็อุ่นแบบหอมข้าวอะไรเงี้ย
ใช่มันอร่อย เวลามันแห้งอ่ะมันแข็งแล้วมันติดอ่ะ
แต่มันเย็นปุ๊บมันไม่นี่นะ
<laughs> ฝืดคอไปเลย
เวลาข้าวร้อนๆกินอะไรก็อร่อยกินได้เยอะด้วย
เนี่ยทำอย่างเงี้ย
นอน ตัวใหญ่นะตัวเนี้ย
โอ้ยตัวเบลอเลย
โอ้โห เดี๋ยวลองกินไส้มันก่อน
ผมลองชิมไปแล้ว
เหรอ
ผมปึ๊ดเลย นี่ท้องมัน คุณผู้ชม แน่ ทำเป็นซูชินะครับ
จุด ทำบดเจ็บฟันนี่อร่อยกว่านี่
เริ่มซดได้แล้ว เริ่มซดได้แล้ว จมูกเริ่มชินกับกลิ่นนะคุณผู้ชม
มันเป็นอย่าง เป็นไรจมูก
เมื่อกี้เราซดไม่ได้ไง เข้าไปดอกแรกปึ๊ดเลย
อ๋อ
<laughs> มาเรื่อยๆก็กินได้เรื่อยๆมันเหมือนกินพริกเผ็ดอ่ะ ชอบกินตรงหลังท้องมันอ่ะนิ่มมากเลย
ผมพยายามสู้กับฟันอยู่ตอนนี้
มันเป็นยังไง
มันเจ็บมากเลย ผมก็จะพยายามสู้กับมัน นั่นคือความอดทน
เพราะว่าของมันอร่อย นี่นะคุณผู้ชม
เพราะเราต้อง
นี่
กินต้องอยู่ไง
พันทั้งตัวอย่างนี้เลย มายันหาง
โอ้โหข้าวคำหนึ่ง พระเจ้า
<laughs> จิ้มน้ำจิ้มน้ำ
ยอมเลย
พี่เกมลองท้องมันอะ
ไม่ทันสักที ผมเยอะกว่า
เอามาผักอะไม่กิน
เคี่ยวไม่ได้เหนียว ผักผมก็ยังกินไม่ได้ กัดแรงยังไม่ได้เลย ต้อง มีคนซดน้ำ
น้ำ
ไป น้ำมันเมาแล้วอ่ะ ผมไม่ได้ทำน้ำมาเยอะไงคุณผู้ชม
เน้นเข้มข้นมากกว่า
ใช่แล้ว ธรรมดาครับผม บอกแล้วไม่ฟังมากินเวลากินให้หมดก่อนค่อยพูด มันก็จะตกเพราะฟันมันก็ไม่ครบด้วยไง จำไว้เลย
โอเค
ข้าวหมดแล้วก็อิ่มพอดีนะครับผมกับข้าวเหลือเราก็ไปกินกับมื้อต่อไปต่อได้นะครับผมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินต้มเป็ดปลาไหลนะครับผมครั้งแรกของเราเลยนะครับ
ต้มเป็ดปลาไหล เยี่ยมเลยอ่ะ
อร่อยมากคุณผู้ชมวันนี้เราต้มใส่น้ำพริกแมงดานะครับผมกลิ่นก็จะหอมด้วยนะครับ
ลองคุณผู้ชม ลองสูตรนี้สุดยอดเลย
มาชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับบ๊ายบาย
บ